สวัสดีค่ะ แอดหวานจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้ยังคงเป็นซีรีส์เรื่อง The Lost Tomb Ultimate Notes นะคะ วันนี้แอดหวานมีคำตอบเรื่องทำไมจางฉีหลิงถึงสูญเสียความทรงจำมาฝากทุกท่านที่สนใจนะคะ ความจำเสื่อมแล้วก็อายุยืนเนี่ยของจางฉีหลิงนั้นนะคะ ได้มาเป็นมรดกตกทอดมาจากตระกูลจางของเขานั่นเองนะคะ จากมุมมองของแพทย์ปัจจุบันเนี่ยก็คือความจำเสื่อมของจางฉีหลิงเนี่ยเป็นประเภทที่เรียกว่าภาวะความจำเสื่อมถอยหลังนะคะ ความจำเสื่อมแบบนี้เกิดขึ้นได้จากการได้รับบาดเจ็บทางสมองนะคะ คือไปกระตุ้นทางจิต หรือการกระตุ้นด้วยยาบางอย่างนะคะ อาจทำให้เกิดโรคนี้ จางฉีหลิงอ่ะเขารู้ตัวค่ะว่าเขามีโอกาสที่จะสูญเสียความทรงจำนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ทีนี้ในนิยายนะลุงสามของโรงเรียนแดนใต้เขาได้เขียนไว้ใน Notes on Tomb Raiders นะคะว่าจางฉีหลิงเนี่ยสูญเสียความทรงจำเพื่อแลกกับการมีอายุยืน คือมันเป็นแบบสิ่งที่ต้องแลกกันนะคะ สิ่งที่ต้องแลกกันก็คือมีอายุยืนนะ ทั้งตระกูลมีอายุยืนแต่ว่า ความทรงจำอาจจะต้องสูญเสียไปนะคะ ก็คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกหลานตระกูลจางทุกรุ่นนะคะ จะต้องได้รับ นี้จางฉีหลิงเป็นลูกชายของไปมานะคะ ไปมาเป็นหมอชาวทิเบตนะคะ แล้วก็ซึ่งได้กับคนตระกูลจางนะคะ หลังจากที่จางฉีหลิงเกิดนะคะ ทารกจางฉีหลิงก็ถูกนำตัวกลับมาเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็เติบโตในตระกูลจาง จากนั้นนะคะ จางฉีหลิงก็ได้รับการแต่งตั้งนะคะ ให้เป็นแบบหัวหน้าผู้นำของตระกูลจางนะคะ แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดได้รับการศึกษาอย่างดีนะคะ จากตระกูลจางตั้งแต่เขายังเด็กเลยนะคะ ต่อมาเมื่อตระกูลจางนะคะ ตกอยู่ใน ภาวะนะคะ ความขัดแย้งอย่างรุนแรง เนื่องจากแบบการแทรกซึมเข้ามาของพวกตระกูลหวังนะคะ นี้จางฉีหลิงก็ถูกผลักดันนะคะ ให้ขึ้นเป็นปรมาจารย์อย่างกระทันหันในช่วงเวลาวิกฤตสุดๆของตระกูลจางนะคะ ทีนี้ก็ จางฉีหลิงก็ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งนะคะ ในการปกป้องความลับอันสูงสุดนะคะของตระกูล นี่ก็ทีนี้นะ เนื่องจากว่าจางฉีหลิงมักจะจำอะไรไม่ได้นะคะ เขาก็เลยจะต้องกลับไปขลุกตัวอยู่ในสุสานโบราณนะคะ เพื่อที่จะหาเบาะแสเกี่ยวกับตัวเขาเอง นี้ในอดีตจางฉีหลิงนะคะ เขามักจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวค่ะ แต่ต่อมาพอเขาได้พบกับอู่เสียแล้วก็อ้วนหวังแล้วนะคะ จากนั้นเขาก็ได้คู่หูแล้วก็เพื่อนแท้ค่ะ นี้ในอดีตนะจางฉีหลิงอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนแปลกแล้วก็แตกแยกแตกต่างจากคนอื่นๆนะคะ และเขามักจะคิดเสมอว่าถึงแม้ว่าวันหนึ่งเขาหายไปจากโลกนี้ คนอื่นก็จะไม่รู้หรอกว่าเขาหายไปนะคะ เพราะว่าคือเขาคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้ในสายตาของคนอื่นนะคะ โอ้โหดูอ้างว้างเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อู่เสียบอกกับจางฉีหลิงว่าหากวันหนึ่งนะคะ หากวันหนึ่งจางฉีหลิงหายตัวไปจริงๆนะคะ เขานี่แหละจะออกตามหาจางฉีหลิงนะคะ สำหรับเพื่อนแท้3คนนี้นะคะ ก็เป็นมิตรภาพดีๆ ที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งจากในนิยายและในซีรีส์แน่นอนค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ